สร้างสรรค์รายการโดย อุ่นใจปลอดภัยทุกที่ด้วยกล้องคอมเทลแซท พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ รายการ Satanswer ครับชุมชนคนดาวเทียมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีใหม่ก็คือพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
สองห้าห้าห้าโอ้โห
ห้า
ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดา
แล้วก็นี่ครับก็คืออาจารย์สมพรธีโรจนพงศ์ครับถือโอกาสจะมาสวัสดีปีใหม่ท่านแล้วก็แหน่หลายคนรอคำอวยพรจากอาจารย์เพราะว่าบางทีหลายพื้นที่บอกอาจารย์ไม่ไปหาสักที
ครับ ครับ ครับ
อ่ะไม่เป็นไรวันนี้อาจารย์อยู่ตรงหน้าจอเนี่ยจะมาอวยพรท่านเนี่ย ให้ให้ให้อะไรอ่ะให้มีจิตใจเบิกบานเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีสุดท้ายเนี่ยอาจารย์จะให้แง่คิดด้วยอ่าเช่นเคยเพราะว่าอาจารย์มาอวยพรเฉยๆในอาจารย์ทำไม่เป็นนะครับมันฝืนความรู้สึก
ใช่ อ่าใช่ <laughs> มันก็รู้สึก
<laughs> เอางั้นคือเรื่องแรก
<laughs> ก็ สวัสดีปีใหม่ก่อนนะอ่าสวัสดีปีใหม่นะครับนะเพื่อนเพื่อนนะครับผู้ชมรายการนะครับแล้วก็ลูกค้าหรือก็แม้แต่กระทั่งญาติๆนะครับที่ได้ดูรายการ
นะ ครับ ครับ อืม
ก็ถือว่าอย่างนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะครับเป็นปีที่ดีนะ
ครับ
ถ้าโดยโดยจากเลขที่ออกมาคือคำว่าห้าห้าเนี่ย
อืม ห้าห้าห้า
เหมือนกับหัวเราะนะครับเหมือนกับห้าห้าสี่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงใช่ไหม
โอ้โหใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
ห้าห้าสี่อย่างปีที่แล้วเนี่ยนะครับเจอเข้าไปสี่
อ่า
สี่เหมือนน้ำ
สี่ น้ำท่วมโอ้
<laughs> ใช่ไหมครับนะเป็นน้ำท่วมเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นห้าห้าห้านี่คือโรคภัยไข้เจ็บความโศกความเศร้าทุกอย่างหายไปแล้ว
โอ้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  อืม หายไป
นะครับเหลือแต่ความสุขความสนุกสนานนะครับ
ถ้าหัวเราะมากๆมันจะบ้าไหมอาจารย์
ไม่ไม่บ้าแล้วครับหัวเราะคือหัวเราะนี่จะทำให้เราเนี่ยนะครับคือเขาวิจัยมาแล้ว
เออ
สังเกตไหมว่าถ้าคนเราเนี่ยนะเกิดมีความสุขมีอะไรเนี่ย
ครับ
รักษาโรคได้ คนที่บอกว่าเป็นหวัดเป็นอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
คนที่เป็นหวัดขึ้นมาร่างกายอ่อนแอ
ครับ
นะครับปรากฏว่าเขาเนี่ยนะครับให้รักษาโดยทางปกติแล้วก็ไม่สนใจในเรื่องของอารมณ์ปรากฏว่ารักษาหายช้ากว่า
ครับ ครับอืม
แต่คนที่ ให้รักษาเหมือนกันนะครับกินยาอะไรเหมือนกันนะครับแต่ให้ดูเรื่องของตลกโปกฮาแล้วก็ได้ไปผ่อนคลายและต้องไปท่องเที่ยวในสิ่งที่ชอบ
ครับ เออ
ปรากฏว่าหวัดหายเร็วขึ้น
โอ
แต่เหมือนกันนะบางคนก็บอกว่าไปดูไอ้เรื่องของตลกหรือดูเรื่องอะไรเงี้ยนะครับเช่นช่องรายการของ
้
Workpoint อย่างเงี้ย
อา
ทำให้มันเกิดสนุกสนานเห็นไหม
สามช่า
ก็เหมือนกันนะ Workpoint นี่คือสนุกสนานพอดูแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับทำให้จิตใจเบิกบานเพราะฉะนั้นปีใหม่เนี่ยนะครับนอกเหนือจากห้าห้าเพื่อจะให้เข้าคอนเซปต์
อืม
Workpoint ก็เลยทำให้มันสนุกสนานเป็นห้าห้าห้าไปเลยเห็นไหม
อืม เอออ่าใช่ใช่
ฉะนั้นก็ถือว่าวันนี้นะครับจะส่งความสุขโดยผ่านช่อง Workpoint ที วีนะทุกคนได้ดู
ครับ
Workpoint ที วี ก็ถือว่ามีความสุขนั้นตามคอนเซปต์ห้าห้าห้านะครับ
อือหืออ้าว
ครับ
แล้ว เพื่อนช่างเนี่ยทำการค้าทำธุรกิจอยู่ทำไงดีครับอาจารย์
ทำการค้าทำธุรกิจอยู่
เพราะว่าเขาบอกแข่งขันสูงอาจารย์จะอวยพรเขายังไงดีอ่า
ใช่ นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับบอกว่าถ้าเป็นเทวดาก็บอกว่าให้มีความประสบความสำเร็จหมดนะครับนะสำเร็จและไม่สำเร็จอยู่ที่เรา
อืม
นะครับถ้าใจเราสุขใจเราสบายนะครับใจเรามี
ครับ
คิดสิ่งที่บวกนะครับนั่นคือความสุขที่แท้จริง
ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมขอให้พวกเราทุกคนนะครับนะมีจิตใจที่เบิกบาน
ครับ ครับ
จิตใจที่สดใสนะครับนะมีร่างกายที่สมบูรณ์นะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
อืม ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้แหละเดินทางไปไหนปลอดภัย
อืม
นะครับผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
อืมอันประเสริฐ
นะ
อืม
ขอให้ทุกคนนะครับมีร่างกายที่แข็งแรงจิตใจแจ่มใสครับ
แค่นี้ก่อนแล้วคือรับรองอย่างอื่นเดี๋ยวมันดีเอง
อืม ใช่ ใช่
เออนะไม่ต้องไปอธิบายเยินเยอะขอให้ทุกอย่างสมหวังสมหวังแม่ยายดีอะไรเงี้ยมันไม่ต้องนะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ <laughs> ใช่ใช่
คือเอาแค่ว่าร่างกายกับสุขภาพจิตพร้อม
ครับ ใช่
เดี๋ยวสติมาปัญญามันก็เกิดเองนะครับและปัญญาก็มาด้วยช่องเจ็ดนะครับเออ
เกิดใช่นะครับ ใช่ ใช่
เอ้านี่คือคือเป็นการอัปเดต
ครับ
เรื่องของตัวเทปปีใหม่แล้วก็แน่นอนครับนอกจากการคำอวยพรเขาอาจจะต้องถามอาจารย์ว่าปีใหม่จะมีอะไรใหม่ๆไหม
ใช่ อืม
อ่า
คือคือแน่ๆนะครับหลังจากปีใหม่ไปแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ที่เราจะทำก็คือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่กับอีก
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ แล้วก็
อีกอันหนึ่งยี่สิบสี่เอ้ยยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ก็คือทริปของคนที่เป็นลูกค้าเราทั้งหมดนะครับที่จะส่งไปที่
ทริปในประเทศ ยี่สิบปี พี เอส ไอ ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ชลบุรีซึ่งเราเลื่อนมาปีน้ำตกนะครับจาก <laughs> ฝนตกปีที่แล้วนะครับน้ำท่วม
ฝนตกน้ำท่วมอ่า
น้ำท่วมก็เลื่อนมาก็มาจัดปีนี้อันนี้คือ
ครับ อืม
สิ่งหนึ่งที่เราจะไปเริ่มสร้างในสิ่งที่แนวคิดวิธีการในการให้เรียนรู้วิธีการอะไรใหม่ๆ
ครับ อืม นั่นหมายความว่าคนที่จะไปเนี่ยไม่ได้ว่าจะให้ไปเที่ยวไปกินไปนอนไม่ใช่
ไม่ใช่ครับถ้าเปลี่ยนเที่ยวไปกินกินไปนอนนะครับเปลี่ยนที่กินที่นอนมีทำเยอะแล้วนะครับที่เราไปทำนี่แน่นอนวิธีการแนวคิด
อ๋อ ครับอืม
ทุกกิจกรรม
อืม
มีสิ่งสอดแทรกอยู่ทุกกิจกรรมเสมอ ครับฉะนั้นนี่คือกิจกรรมที่หนึ่งที่เราจะทำ
อืม แสดงว่าคนหลายคนบอกว่าเนี่ยเอ้ยผมไปการผมไปจนเบื่อแล้วเออไปสุพรรณโอ้โหผมไปจนหลับตาไปได้
ใช่
คือ
พี่แชร์
ฮะ
พี่แชร์เห็นไหมที่พี่แชร์ไปทริปจีน
ครับอืม
ห่านเนี่ยใครก็กินแล้ว
ใช่
แต่พี่แชร์ทำให้ห่านนั้นมันเป็นยังไงครับ
<laughs> ให้มันเออ
พิเศษขึ้นเพราะว่าอะไรมันมี story
<laughs> ครับอืม
มันมีเรื่องราว
ครับ
ห่านกว่าจะได้ออกมากว่าจะเลี้ยงกว่าจะโตเป็นยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นกว่าจะเราเอามากินได้เนี่ยนะครับมันต้องผ่านเรื่องราวอะไรมามากมาย
ครับ ใช่อืม
ฉะนั้นเมืองจังหวัดกาญสุพรรณบุรีผมเชื่อว่าหลายคนเคยไป
อืม
แต่ผมเชื่อว่าในหลายมุมมองที่ท่านยังไม่เคยเห็น
อืม บางคนเหมือนกับแค่ผ่านไป
ใช่
อืม
นะครับบางคนไม่เข้าไม่เข้าใจด้วยซ้ำไป
อืม
ฉะนั้นแน่นอนนะครับนะมันมีอะไรดีๆอยู่ซ่อนเร้นอยู่นั้นเยอะแยะที่เราจะ
ครับ
เลือกสรรและสรรสร้างทำให้มันเกิดสิ่ง
อืม
แตกต่างและสิ่งใหม่ๆแน่นอนครับ
อืม ครับโอ้
นี่คือเรื่องที่หนึ่งที่เราจะทำ
นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ
นะครับ
อ้าว แล้วก็เรื่องที่สองครับอาจารย์
เรื่อง เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องมาสร้างในเกี่ยวกับเรื่องของ กิจกรรมคืออย่างนี้นะครับจังหวะนี้ก็เริ่มอีกแล้วนะครับก็คือเราเปิดคอนเซปต์เรื่องของ
มา
โอ เค ที วี ไป
ครับดูฟรีตลอดชาติ
ก็คือจานดำ ดูฟรีตลอดชาติพอไปมาเนี่ยนะครับตอนแรกก็บอกว่าวันนี้เราขายขายแทนเสาอากาศ
ครับ
แต่ตอนนี้พอเปิดตัวไปปุ๊บอยากได้ช่องนู้นเพิ่มอยากได้ช่องนั้นอยากได้มีช่องนี้ช่องนั้นเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ
อ่ามีคนก็ request เข้ามาอ่า
อะไรเกิดมาไอ้ตัวนี้ไม่ผิดหรอกนะครับแน่นอนสิ่งหนึ่งเนี่ยเราทำเพิ่มแน่
ครับ ลูกค้าเขาจ่ายตังค์เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้อง
ใช่ถูกต้องแล้วเขาเรียกร้องถูกต้องแล้ว
อ่า แต่พวกเราที่เป็นช่าง
ต้องทำยังไงนะครับนะฉะนั้นวันนี้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยคือชัดเจนนะครับคือแทนเสาอากาศ
อ่า ครับ
นะครับ
อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันจะได้มันมันจะได้ไม่มาทางเดียวบอกว่าช่องมาเยอะก่อนแล้วถึงคนซื้อถึงมานะครับมันไม่มีหรอกมันต้องมาพร้อมๆกัน
อืม ครับ
มันต้องไปพร้อมๆกัน
ครับ
คนดูมาเยอะนะครับช่องถึงจะมาอันอย่างนี้ก็เป็นไปไม่ได้
ฮะ
ฉะนั้นวันนี้นะครับมันมีคนกลุ่มหนึ่งเราชัดเจนตั้งแต่เบื้องต้นว่าวันนี้เราต้องไปสร้างแน่นอนในตลาดของโอเคให้คนรับรู้ติดแทนเสาอากาศคนค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเสาอากาศคืออะไรดูสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดได้เท่านั้นแต่อันเนี้ยดูได้เท่านี้
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ดูได้เพิ่มขึ้นเท่านี้
อืม
แต่ในมุมของเชิงในด้านของคอนเทนต์เรื่องช่องรายการพี่แชร์ก็ดูแลอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนหลังปีใหม่จากนี้ไป
ครับ ครับ ฮะ
นะครับ ที่เราเราสามารถทำได้ในทางกายภาพ
ครับ
คือเรื่องของความถี่
อืม
ซึ่งเราจะค่อยๆหาความถี่และค่อยๆเพิ่มแต่ในมุมของการตลาดทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมเราจะไปสร้างให้การรับรู้มากขึ้น
อืม
เรื่องของตัว โอ เค ที วี กิจกรรมจะเพิ่มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเกี่ยวกับเรื่องรถโมบายเกี่ยวกับเรื่องของการไปส่งเสริมการขายถึงณที่คนได้รับรู้ก็คือหมายถึงว่าผู้ใช้เลย
อืม ครับ อืม ถึงผู้ใช้เลย
ผู้ใช้จะต้องเข้าใจได้มากขึ้น
อืม
โดยผ่านกิจกรรมเหล่านี้ไปจากสาขาไปหาตัวแทนและช่างไปทำกิจกรรมร่วมกัน
แล้ว แล้วทาง เอ่อ ลูกค้าเราหรือว่าเพื่อนช่างเนี่ยจะสามารถเข้ามารับบริการเอาอุปกรณ์ไปทำเนี่ยได้หรือเปล่าครับอาจารย์
ได้เลยครับจากสาขาทุกที่นะครับที่เราจะทำเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับการที่เรามีศูนย์บริการแล้วก็เป็นสาขาของบริษัท
ครับ
ที่ลงไปอยู่ในพื้นที่นะครับถ้าภาษานี่เขาเรียกว่าฝังตัว
ฮะ อืม
แหมพูดอย่างกับเป็นพวกสายลับ
เอ็ม embed เข้าไป
อ่านะไปฝังตัวอยู่นั้นคือเหตุผลว่าหนึ่งเนี่ยครับพอนโยบายออกเนี่ยนะครับ
อ่า embedded เข้าไปเลย อืม
พอเป็นสาขาเนี่ยนโยบายเขาต้องปฏิบัติตามนโยบายแต่ถ้าเป็นตัวแทนเนี่ยเขาปฏิบัติก็ได้ไม่ปฏิบัติก็ได้ถูกต้องไหมครับฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมีนโยบายออกไปว่าการส่งเสริมการขายอย่างเข้มข้นจะตามมาทีนี้พอพูดถึงตรงนี้ก็บอกว่าอ้าวแล้วไอ้ตัวไอ้ซีแบนไอ้จานพี่ที่พี่แชร์ชอบพูดบ่อยๆว่าจานใหญ่ดำใหญ่กับดำเล็ก
ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม อืม ใช่ อ่าดำเล็ก อ่า
คือไอ้ดำใหญ่เนี่ยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมัน
ฮะ มันขายได้ตัวตัวมันอีกแล้ว
ก็หลังจากที่เปิดตัวแทนที่เราจะคิดว่าอ่าพี่แชร์พูดตรงนี้หน่อย
โอ้โห รู้หรือเปล่าเพื่อนช่างเนี่ยโอ้โหที่ไปสัมมนาโอเคกันทุกคนก็บอกว่าโอ้มันไปได้มันไปได้แล้วก็จานจานใหญ่เราก็เคยนั่งคุยกันนะว่าเอ๊ะเรามันจะมากระทบไหมใช่ไหม
ใช่
ปรากฏว่าโอเคก็ได้เป้าแต่ เอส เก้า เกินเป้าไปอีก
เออ
ขายได้มากกว่าเดิมจากแสนเป็นแสนห้า
เออ
แสนห้าหมื่นเก้าพันด้วยมันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
ใช่ คือคือคือเดิมทีเนี่ยเราก็คิดว่าคือเราก็คุยกันตั้งต้นว่าไอ้จานดำเล็กเนี่ยมันมาปั๊บเนี่ยไอ้จานซีเนี่ยมันต้องลดลงคือโดยทางทฤษฎีต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเพราะว่ากินกันเองอ่ะ
โอ้ เขาเรียก อ่า บางคนที่ก็ อ่าเขาเรียกว่า cannibalize อ่า
เออ
cannibalize cannibalism อ่าอ่า
เออ เออเออ ใช่ไหมแต่ปรากฏว่ามันต่างกันตรงที่ว่าพอไปถามลูกค้าหลายคนลูกค้าหลายคนก็บอกว่าเออตรงนี้มันขายแปลกเลยนะ
ใช่ อืม
เมื่อก่อนมาถึงเนี่ยเขาบอกขายตรงนี้ขายนี้แล้วถูกกว่ามีไหมก็ไม่มีก็เอาตรงนี้ลดลดลด
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยมันลด ท่านผู้ฟังนะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านที่เป็นลูกค้าจริงๆเลยเนี่ย
สุดๆแล้ว อืมอืม ครับ
ช่างเนี่ยทุกวันนี้กำไรท่านน้อยมากแล้ว
ใช่
ให้เขาไปเถอะนะบางอย่างนี่จะต่อเขามาก
อืม อืม
เขาไม่มีกำไรเลยเนี่ยก็อยู่ไม่ได้นะครับก็มีลูกมีเมียมีร้านค้ามีค่าใช้จ่ายฉะนั้นกำไรจริงๆต่อหน่วยต่ออะไรเขาต่ำมากอยู่แล้ว
ครับ โอ้ บางคนตอบเป็นผักเลย
ใช่ตอนนี้เขาก็เลยว่าอ้าวตัวเนี้ยเขาพอได้
อืม ครับ
ก็ราคาช่องเยอะอ่าราคาขนาดนี้
ครับ
ส่วนตัวนี้ช่องอ่าราคาถ้าเกิดต่ำหน่อยคุณมาเล่นจานดำเล็กนะ
อื
ราคานี้ช่องเป็นแบบนี้เขาก็เลยบอกว่ามีทางกลุ่ม
ม
target ชัดเจนเลย
แสดงว่ามันกับมันมีทางเลือกให้ลูกค้า
มีทางเลือกให้ลูกค้าเลย
ชี้เลยว่าจะเอาตัวไหนอ๋อ
ชี้เลยจะเอาตัวไหน ลูกค้าก็เลยบอกว่าเออพอนิดหนึ่งเนี่ยพอลูกค้าก็เห็นว่าเออฉันดูแค่นี้จะเอาตรงนี้
เออ
พอดูแค่นี้เอาตรงนี้คือมีทางเลือกเลยว่าเอาตรงนี้
ตอนแรกมีแค่ตัวเดียวก็นึกว่าเอ๊ะมันแพงไม่แพงแพงไม่แพงพอมีสองอันปุ๊บนี่เลือกแล้วก็รู้สึกว่าไม่แพงแล้วเออ
ใช่ ใช่ ครับเนี่ยก็คือสิ่งที่ทำให้ไอ้ตัวดำใหญ่เนี่ยมันไปของมันได้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่สองก็คือเรื่องของการที่จะไปส่งเสริมแล้วก็ทำให้เกิดการรู้จัก
อืม ครับ
หลายคนที่เป็นเพื่อนเป็นช่างเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นคนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายก็เริ่มบอกว่าโอ้ทำไมตรงนี้เนี่ยนะครับมันขายมันอย่างนี้มันคือกลุ่มยังไม่รู้จักเนี่ยนะครับอย่างนี้ เหตุที่ลดราคาลงเนี่ยพี่ชัยมีอยู่ปัจจัยเดียวนะ
ครับ
ถ้าเราเรียกว่า demand เนี่ย
อืม
คือ demand มันน้อยเนี่ยนะครับนะ
อืม
supply มันมากราคาลดแน่นอน
ลดแน่
ทีนี้เนี่ยจะทำยังไงให้ราคาขึ้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณบอกว่าจะไปควบคุมตลาด
ๆอืม
ก็ไปสร้างให้คนรับรู้ให้คนรู้จักไปสร้าง
ครับ อืม
demand ขึ้นมาพอ
ครับ
demand มันมากขึ้นราคาก็ไม่ลง คือต้องไปสร้างปัญหาไปแก้ปัญหาสุดท้ายเลยดีกว่า
อืม อืม
ฉะนั้นจะไปกิจกรรมสร้างการรับรู้มากขึ้นแน่นอน
อืม
ครับอืม
อืมนี่แหละครับที่เป็นเรื่องของตลาดทางเลือกที่อาจารย์เคยคุยในงานสัมมนาครั้งที่แล้ว
ครับ
เก้า เดือน สิบ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับว่าต่อไปถ้าเกิดว่าลูกค้ามีทางเลือกมากขึ้นพวกเราไม่ต้องกังวลครับการแข่งขันมันเกิดแน่นอนแต่ลูกค้าก็จะมีมีเขาเรียกว่ามีเวในการเลือกซื้อเนี่ยการการอะไรการค้าขายเนี่ยมันยอดมันขึ้นทุกๆปีแล้ว
ครับ ใช่
เพียงแต่ว่าเราต้องบริหารจัดการให้มันดีด้วยเพราะว่าแน่นอนกำไรของแต่ละคนก็คือมันไม่ไม่เท่ากันแล้ว
ครับ ใช่
เอาละครับนี่ก็คือเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่เราคุยในเบรกนี้เบรกหน้าครับยังมีข้อคิดแล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่อยากจะมา
ครับ ครับ
นำเสนอนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่ต้องมาแลกเปลี่ยนกัน
ครับ ใช่
พักสักครู่ครับ
สร้างสรรค์รายการโดย ใช้ทนใช้นานถ่านร็อกเก็ต แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร
Satanswer ครับช่วงที่สองนะครับเมื่อกี้เราค้างไว้ว่าแหมนอกจากว่ามีการอวยพรแล้วบอกว่าความเคลื่อนไหวเนี่ยเฉพาะมกราเนี่ยแน่ๆคือเรามีทริปจัดรับรองเพื่อนช่างเรานะครับยี่สิบ
ใช่
ปี พี เอส ไอ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับใครซื้อสินค้าของ
ครับ
พี เอส ไอ อยู่นะครับสาขาไหนติดต่อผู้จัดการสาขาท่านนะครับ
ใช่
แล้วก็คือมาช่วงที่สองเนี่ยแล้วในเชิงของผลิตภัณฑ์ครับอาจารย์เราจะมีอะไรใหม่ๆมาให้กับทางเพื่อนช่างลองไหมเออหรือว่าเราจะมีเทคโนโลยีสุดยอด
ใช่ ครับอืม ใช่ใช่
มาแนะนำหรือเปล่า
ครับ คืออย่างนี้นะครับแน่นอนหลายคนเนี่ยนะครับอยู่ในประเทศไทยอยู่ใครก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาพูดกันเรื่องเนี้ยพอมีอะไรใหม่ๆเข้ามาก็จะพูดเพราะว่ากลัวไม่ได้พูดแล้วเนี่ยจะตกเทรนด์ อ่ะจริงๆใช่ไหมครับนะ
เออ
อ่าถ้าเกิดเหมือนไอน์สไตน์ที่พูดไว้นะครับนะคือคนสมัยก่อนเนี่ยก็จะพูดอยู่เสมอว่าคือพูดอะไรให้มันยากๆเข้าไว้
ครับ อืม เออ
คนฟังเนี่ยฟังแล้วไม่เข้าใจ
ไม่รู้เรื่อง
แล้วนั่นแหละคือคนพูดจะดูดี
สุดยอด
ใช่ไหมครับนะไอน์สไตน์พอพูดมาเนี่ยนะครับว่าถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่พูดแล้วให้คนฟัง
ครับอืม อืม
ฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ
นั่นคือมีปัญหาสำหรับความเข้าใจของคนพูด แสดงคนพูดพูดคือไม่เข้าใจ
แสดงว่าคนที่พูดก็ยังไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องอะไร
ไม่รู้พูดอะไร ถูกต้องครับ
โอ้
พี่แชร์ถามผมว่าวันนี้ สามจี เป็นยังไงผมก็พูดได้เลย
ครับ
สามจี เนี่ยนะครับพูดได้เยอะเลยนะครับนะว่า สามจี มีเทคโนโลยีนั่นอย่างนี้นะครับ
เออเออ
เราจะข้ามเข้าสู่เทคโนโลยี สามจี แล้ว
ครับ
อ่าสองเราจะเข้าสู่เทคโนโลยี เอช ดี แล้ว
อ่ะครับ
นะครับ เอช ดี จะมีอย่างนี้อย่างนี้นะครับเอช
เออ
ดี ย่อมาจาก High Definition
อ่า
อะไรเงี้ยนะครับนะ
อะไรเนี่ยเออ
อ่า อันนี้นะครับผมอยากจะทำความเข้าใจกับเพื่อนช่างกับคนที่เป็นตัวแทนนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่เป็นสาขาด้วย
ครับ ครับ อืม
แล้วก็คนที่เป็นผู้ใช้
ครับ
ผมว่าอย่างนี้นะครับ เทคโนโลยีที่มีในปัจจุบันเนี่ย ที่มีอยู่แล้วนะ จับแล้วมาทำให้มันเกิดได้เนี่ย
ครับ
ก็เพียงพอแล้ว
อืม
ไอ พี ที วี
อ่า
ถ้าพูดมาพี่แชร์จำความได้เนี่ยนะครับ
ดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ต
พูดมากี่ปีแล้วพี่
โอ้โหมันน่าจะประมาณสัก
ถูกต้องไหมครับแต่มีใครทำแล้วเกิดผลบ้าง
ห้าปีแล้วนะ ก็ยังไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับนะเห็นไหมว่ามีทำทำเยอะไหมเยอะมากแต่ไม่เกิดผล
ครับ ครับ
คือมีคนทำแต่ไม่เกิดผลถามว่ามันเกิดงานไหมครับ
อืมมันเสียเวลาเหมือนกันนะ
นะมันเกิด productivity ไหมไม่เกิดใช่ไหม
เออไม่มีผลผลิตด้วย
ใช่แต่ถามว่ามันยังคงอยู่ไหมไอตัวเทคโนโลยีนี้ก็ยังคงอยู่นะครับแต่จะพัฒนาไปถึงตรงไหนยังไง
ก็ยังมีอยู่เออ เนี่ยแล้วเขาบอกว่าอาจารย์แล้วในเมื่อเน็ตมันก็เร็วขึ้นทุกๆวันเนี่ยมันต่อไปมันต้องเกิดแน่นอนเลย
ใช่ต้องเกิดแน่นอนแต่เมื่อไหร่ล่ะ
เออ นั่นน่ะสิเห็นไหมก็พูดอย่างนี้มาหลายปีแล้ว
นั่นนะ พูดใช่หลายปีตั้งแต่เน็ตใน
เออ
หกสิบห้าเค จนวันนี้เน็ต
ห้าสิบหก ห้าสิบหก
ห้าสิบหกเค
ห้าสิบหกเค
จนมาถึงวันนี้
หกเมกเจ็ดเมก
หกเมกเจ็ดเมกสิบเมกและบางอันร้อยเมกไปแล้ว
โอ้โห โอ้โห
ถามว่าเกิดไหม
ไม่เกิด
ไม่เกิดใช่ไหมครับ
อืม
ฉะนั้นอย่างนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันมีแล้วทั้งว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของ เอช ดีปัจจุบันทีวีไปถึง
ครับ
สาม ดี แล้ว
ใช่
นะครับ เรามี เอช ดี ตัวใหม่ออกมาไหม
ครับ
เรามีเกี่ยวกับเรื่องของ Push Video ไหม
ครับ
เรามีเกี่ยวเรียกว่า Video on Demand
อืม V วี
มีไหม
โอ ดีมี
อ่า วี โอดี มีไหม
เรามีเรามี
มีหมดแล้วถูกต้องไหมครับ
ครับ
เทคโนโลยีที่เห็นได้ชัดเจนก็คือตัว โอ ที เอ ที่ทำมาเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วทำไปแล้วใช่ไหมเทคโนโลยีอันนั้นเนี่ยมันจะแตกต่อยอดออกไปไม่รู้จะกี่เทคโนโลยี
ครับ
ทั้งพุชวิดีโอเข้าไปถึงที่บ้านนะครับ
อืม
ทั้งส่งข้อมูลเข้าไป
อืม อืม
และสิ่งที่ทำได้ที่สุดเลยเนี่ยถามว่าจริงๆ หลายคนก็อยากที่มีให้มากที่สุดก็คือว่าทำอย่างไรรีโมทเนี่ยนะครับที่จะเปิดแล้วเนี่ยนะครับดูช่องได้ แล้วสมมุติว่าเลือกได้เลย โดยใช้รีโมทตัวนั้นแหละ
อืม ครับ
จะซื้อ
อืม
ในรายการนั้นเลย หมายความว่ามีรายการที่ส่งมาแล้วได้ดูเลย
ครับอืม
หรือจะดูรายการแล้วเลือกได้เลย
ใช่
หรือแม้กระทั่งจะซื้อของถามว่าเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับคนพูดมาเป็นสิบปีแต่ถามว่ากี่คนที่มาทำแล้วให้มันเกิดผล
อืม ครับ อืม
เนี่ยสิ่งเหล่านี้ถามว่าเทคโนโลยีเนี่ยคงไม่ต้องไปพูดว่ามันมีหรือไม่มีมันมี
เทคโนโลยีแนวคิดมีอยู่แล้วครบ
มีหมดเลยแต่ทำให้มันเกิดที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
แต่ปัญหา execution
ใช่แปลว่า
อ่าทำลงมือทำอ่ะ
อ่า
ได้หรือเปล่าอ่า
ใช่ นี่แหละ คือทำให้มัน execute นี่แหละ
อืม
ทำได้ไหม เราไม่ต้องพูดถึงเทคโนโลยี เรามาพูดถึงว่าเราจะทำให้มันเกิดมรรคเกิดผลเนี่ย
เออ
ทำยังไง
มันก็เป็นแนวคิดเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดต่อไปใครมาบอกเพื่อนช่างมีเซลล์วิ่งตัวเองตัวเองมาบอกว่านี่ต่อไปจะทำงี้คือทำให้เห็นเลยดีกว่า
ใช่ ใช่ ก็คือเราบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะ บอกว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
อืม
ทำให้เห็นเลยดีกว่า
อาจารย์แต่บางทีอย่างที่บอกกับช่างเราก็คือเป็นคนที่มิตรจิตมิตรใจดีไงคนเดินเข้ามาบอกก็ต้องฟังเขาหน่อยไม่อยากจะไล่เขาอะไรเงี้ยแต่บางทีฟังปุ๊บแล้วคือมันแบบยังไงอ่ะคือมันก็โอ้โหคิดไปตามมันก็เลยหลงทางไงเนี่ยจะให้แนวคิดเขายังไงดี
ครับ ใช่ ใช่ใช่ ต้องฟัง คืออย่างนี้เราฟังทุกคนนั่นแหละนะครับ
อืม
คนทุกคนมาพูดให้เราฟังนะไม่ได้เสียตังค์นะ สองก็มาถึงบ้านเราใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ดีเราก็เก็บเอาไว้
อืม
ถูกต้องไหมไม่ดีก็ลืมมันไป
เออ
เราเสียเงินที่ไหนเราเสียเวลาเท่านั้นเองเราอาจจะเสียน้ำแก้วหนึ่ง
ใช่
ถูกต้องไหม
ครับ
คนที่มีแนวคิดดีๆอย่างเมื่อบ่ายนี่ยังพูดกับพี่แชร์เลยบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าใครชวนเราไปคนที่มีทำยิ่งประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วชวนให้เราไปกินข้าวด้วยแล้วไปคุยเขาแม้ถึงเราจะเลี้ยงเขามื้อละหมื่นนะ
ครับ อืม ครับ ก็คุ้ม
ก็ควรจะไป
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม คนเราทุกคนเนี่ยมีข้อดีแง่ดีอยู่เยอะแยะเพียงแต่ว่าจะเก็บแง่ดีข้อดีเขามาจากมุมไหน
อืม ยังไงเออ
นะครับเหมือนกันเลยเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับเราก็ต้องฟังเราเชื่ออย่างนี้ว่ามันจะมีข้อข้อมูลจะนำเสนอในเกี่ยวกับสินค้าผลิตภัณฑ์วิธีการใหม่ๆเนี่ยมาให้กับในเรื่องของดาวเทียมมาสู่ผู้ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอีกเยอะแยะมากมาย
อืม โอ้
ฉะนั้นเนี่ยเพียงแต่ว่าเราเนี่ยนะครับนะจะฟังและจะจะกลับจับแล้วไปให้มันเกิดมรรคเกิดผลเนี่ย
อืม
มันทำได้กี่คน
อืม
เขาบอกอย่างนี้คือเก้าสิบเก้าคน
ครับ
หนึ่งคนที่สามารถที่จะจับและทำให้มันเกิดผลได้ ไอ้เก้าสิบเก้าคนเนี่ยนะครับก็คืออ่าไม่ไม่สามารถประสบความสำเร็จ
อืม นั่นน่ะสิ
เราเป็นคนหนึ่งในร้อยคนนั้นหรือเปล่า
อยากจะเป็นหนึ่งจะเป็นเก้าสิบเก้า
ใช่
อืม
ฉะนั้นวันนี้ถามว่าเราต้องถามว่าเทคโนโลยีทุกคนวันนี้นะครับถ้าเป็นองค์กรหรือเป็นบริษัทคิดถึงเทคโนโลยีอยู่แล้ว
ครับ อืม
เราเองก็คิดถึงเทคโนโลยีอยู่แล้วว่าเราจะเอาเทคโนโลยีอะไรมาเหมือนเทคโนโลยี
ครับ
เอช ดี เนี่ย
ครับ
กับ Push วี โอ อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เป็นความลับเลย
อืม ใช่
ถามว่าจริงๆรู้หมดนะรู้หมดแล้วทำตัวอย่างไหมต้นแบบทำไหมทำแต่ถามว่าจะปล่อยออกไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะสามารถปล่อยออกไปแล้วเนี่ยคนมันจะยอมรับหรือเปล่า
อืม อืม มี อืม
คืออย่างนี้การทำงานอะไรก็แล้วแต่แม้แต่เพื่อนช่างใครก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ถ้าเราทำแล้วเนี่ยออกมาแก้ทีหลังงานยากมากเลยนะ
ให้ได้แค่แบบทำให้มันเสร็จๆอืม
ใช่ เหมือนพี่ปัญญาพูด
ว่า
ทำให้เสร็จเสร็จ
เออไทย
ของเสร็จมีเต็มเลยแต่ความสำเร็จ
อา มี ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะครับนะ
เออ
ฉะนั้นเนี่ยเราทำงานให้เสร็จน้อยแต่ไม่ให้มีความสำเร็จ
โอ้ ครับ
ผมว่าโอเคกว่าฉะนั้นปีใหม่หลังจากนี้ไปมีออกแน่นอนนะครับ
อืม มี
กลางปีมีสองตัวแต่เพียงแต่ว่าวิธีการเนี่ยนะครับเราจะทำยังไง
โอ้โฮ เอาแล้ว
บอกไว้เลยว่าเขาทำมาก่อนหน้านั้นแล้วแหละ
เนี่ยจบ จบเทปเนี่ยหลังเวทีวิ่งกันปวดแล้วเนี่ย <laughs> ไปหาไปหา
ใช่ <laughs> ใช่
product ใหม่มาแล้ว
เพราะหลักใหม่ฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันต้องต้องทำในเรื่องนี้บอกได้เลยมันอยู่ในอยู่ในสิ่งที่ตลาดมีอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่จะทำให้เกิดงานทำยังไงแค่นั้นเองนะครับ
อืม แล้วก็ต้องเขาเรียกว่าอะไร อาจจะต้องมีความรอบคอบนิดนึงเพราะว่า
ใช่ใช่
เราเราสังเกตหลายครั้งครับ เพื่อนช่างเราเนี่ยเวลามีใครมาบอกกันแล้วก็ตามแต่
ครับ
บางทีอย่างที่บอกก็คือผมก็เป็นนะ คือเวลาใครมาบอกอะไรปุ๊บ ก็จะเอียงไปทางนั้นเออ
ใช่ใช่ใช่
บางคนมาพูดว่าต่อไปเขาไม่ใช้แล้วนะทีวีดาวเทียมอย่างนี้อย่างนี้
ใช่ใช่
พวกเราก็ตื่นตระหนก
ใช่
แล้วก็พอมาเจออาจารย์ อ้าว ทุกคนก็เลยบอกว่า อาจารย์อย่างนี้ อาจารย์ก็เลยมามาอธิบายใน Satanswer ไงว่านี่เออพวกเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าจริงแล้ว
ใช่
สามจี มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆแล้วคือมันมีเป็นเป็นเป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องอาจารย์เขาบอกว่า
อ่าดีเชิญครับ
รอบคอบนี่คืออะไร
อืม
มีผู้ชายคนหนึ่งก็คือโทรศัพท์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยโทรกลับไปปุ๊บปรากฏว่าผู้หญิงคนหนึ่งรับ โทรไปหาจะโทรไปที่บ้านตัวเอง รับเสร็จปุ๊บบอกว่าอ้าวนั่นใครรับสาย อันนี้ก็บอกว่าเนี่ยฉันเป็นแม่บ้านบอกเฮ้ยที่บ้านที่บ้านผมไม่มีแม่บ้าน ผมไม่เคยรับบอกคุณคุณนายเพิ่งสั่งให้มาวันนี้อ้าวอันนี้บอกเหรอแล้วอ้าวไปเอาขอสายคุณนายหน่อย
อ่า
บอกว่า
อ่า
คุณนายเอ่อไม่ว่างค่ะตอนนี้เพราะคุณนายกำลังอยู่ในห้องกับอีกผู้ชายคนหนึ่งอ้าวอันนี้ฟังโกรธเลยอาจารย์โกรธปั๊บอยู่กับใครเออบอกว่าเนี่ยอ๋อคนคนนี้ก็คือเป็นคนสวนอ้าวอันนี้ก็คือแบบฟังแล้วแบบยิ่งแบบปลื้ดเลยนะปลื้ดเสร็จปุ๊บอ้าวตรงนั้นอ่ะในลิ้นชักมีไหมมีปืนไหมบอกว่าโอ้มีบอกเอ้ยผมไม่ไม่มีบอกว่าอ้าวงั้นไปหยิบมีดที่ในไอในครัว
อ่า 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 อ่า
จัดการเลยกระซวกเลยทั้งสองผัวเมียในบนเตียงเลยบอกว่าอันนี้ก็คือไปเสร็จปุ๊บโชะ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 ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไงต่อบอกว่าอ้าวที่เหลือนะคือเธอก็เอาของทั้งหมดเนี่ยไปเก็บไว้ในห้องใต้ดิน
คายนี่ซะ อ่า อ่า
ทำลายหลักฐานไว้
อ่า
อันนี้บอกโทษนะคะบ้านนี้ไม่มีห้องใต้ดิน อันนี้ก็บอกเออไอ้ที่นั่นคือสองสี่ห้าแปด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 หรือเปล่าครับ <laughs> คือโทรผิดโทรไปผิดบ้าน <laughs> ต้องรอบคอบครับ
ใช่ <laughs> ไปสั่งให้ฆ่าคนซะแล้ว
ที่สั่งสั่งไปเนี่ยคือไม่ใช่เมียตัวเองครับบ้านเขา ต้องรอบคอบนะครับอ้าว
ใช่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 เออ
อันคือวันนี้อาจารย์ฝากแนวคิดไว้นะครับหนึ่งก็คือสวัสดีปีใหม่ให้กำลังใจทุกคนพร้อมกับแง่คิดว่าความสำเร็จนะคือคงไม่ได้มาหาเราแน่นอนเราต้องไปหาความสำเร็จแต่สิ่งสุดท้ายเนี่ยคือเราต้องทำร่างกายเรากับสุขภาพจิตเราเนี่ยให้ดีและพร้อมซะก่อนเดี๋ยวความสำเร็จมันมาเอง
ใช่ใช่ ใช่ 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 ใช่
สองนะครับก็คือว่าวันนี้คืองานสิบ
อืม
ยี่สิบ ปี พี เอส ไอ นะครับเชิญชวนนะครับสำหรับช่างที่ว่าเคยซื้อสินค้าของ
อืม ใช่
พี เอส ไอ อยู่แล้วนะครับติดต่อผู้จัดการสาขาท่าน
ใช่
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ใช่
ยี่สิบแปดเนี่ย
ใช่
มีอะไรหลายอย่างเป็นแง่คิดเป็นกิจกรรมและทำให้เรารู้สึกว่าถ้าไปแล้วเนี่ยคือท่านต้องได้แน่ๆนะครับ
ใช่ ครับ
สุดท้ายเนี่ยคือผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
มาไหมมาแน่นอนแต่แน่ๆเนี่ยคือมาเนี่ยมันต้องเกิด
อืม ใช่
มันต้องใช้ได้จริงและท่านสามารถเอาไปใช้แล้วก็เอาไปอะไรไปต่อยอดกับธุรกิจท่านท่านได้
ใช่ ครับ
ไม่ใช่ว่ามาแค่เป็นลมปากมาพูดกันเฉยๆโม้ๆกันเนี่ย
ครับ ใช่
เราไม่ทำ
ไม่ทำ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ฟังหูไว้หูนะครับรอบคอบนี่ครับก็จะเป็น
ใช่ รอบคอบใช่อย่าไปสั่งฆ่าคนโดยโทรศัพท์ไปผิดเบอร์
เบอร์นะครับ
ใช่ไหมครับนะ
อ้าววันนี้ Satanswer หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ